ใช่ค่ะ
ตัวนี้อวบสุด ของวัน โอ้ยสองดอกเลยโบ สวัสดีค่ะทุกคนจะสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ไอก็พาทุกคนมาหาดอกกระเจียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสายกว่าวันนั้นมา7 โมง รถก็มีอยู่ประมาณ3 คัน แต่ว่าเราเข้ามาปุ๊บเราก็เห็นเลย ดอกแรก ดอกที่สอง ตอนนี้เราก็เห็นอีกดอกที่3แล้วนะ สวยมากเลยนะดอกเนี้ย เมื่อนั้นคือการแบบนี้แหละ เข้ามา โอ้ยอีกโมแมนว่ะ เข้ามาแล้วได้แบบนี้แหละเมื่อวาน เมื่อวันก่อน เมื่อวานเว้นไป1 วัน โอ้ยสองดอกเลยโบ ไปค่ะ มีแต่ดอกสวยๆเนาะมันนี้เนาะ บ่คือเมื่อนั้นมันเหี่ยว มันนี้สงสัยมันได้ฝนพี่น้อง หอมเลยอะ หอมฉุย เดินแค่แป๊บเดียวเอง ฝนตกอีกแล้ววันนี้เบิ่งทรงละน้องเอ้ย อันนี้มันถูกอันนี้นะเนี่ย ถูกน้ำฝน ฉ่ำมากเลย ดอกที่5วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกมานะคะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ไม่ค่อยร้อนวันนี้ แต่เมื่อนั้นมันร้อน เพราะว่ามันมีแดด ดอกสวยเลยนี่ นี่มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ขนาดว่ามาสายได้นี่ พี่น้องเอ้ย สวยเนาะบนเนาะมันนี่เนาะ สวยกว่าเมื่อนั้นหลาย มันได้น้ำจ้ะ วันนี้ยังไม่ได้ใช้เสียมเลย เพราะว่าเจอแต่ขายาวๆ ดอกกระเจียวคือดอกกระเจียวนะคะ ดอกดินก็คือดอกดินเนาะ มีคนบอกว่าบ้านพี่เรียกดอกดิน ดอกดินก็คือดอกข้าวก่ำ บ้านอายนะ ดอกข้าวก่ำที่เป็นสีดอกสีม่วงๆนะคะ โอ้โห บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน อันนี้น่ะ เขาเอิ้นว่ามะพร้าวป่า บ้านอายเอิ้นว่ามะพร้าวป่านะคะ อันนี้เป็นพืชอนุรักษ์นะคะทุกคน ถ้าผู้ใดขุดไปครอบครองโดนจับได้นะคะ เวลาหาของป่าเราต้องศึกษาดีๆนะ บางครั้งเฮาอาจสิหาคุกใส่โต ถ้าเฮาบ่รู้ ยิ่งเฮาไปเผยแผ่อยู่ในโลกโซเชียลแบบเนี้ย มันไปไวมากนะคะทุกคน เราต้องศึกษาดีๆนะคะ มะพร้าวป่าห้ามเอาไปครอบครองนะคะ ถ้ามื้อนั้นเนาะ ไอ้เลิศเราไปขุดอันนี้ละโบ ถืกแมงงอดตอดนี้ เขาเจ้าได้พืชเว้าอีกเด้หั่นเด้ ขุดหนูแมงงอดออกมา กะปอมก็มี มันเหมือนว่ามันเพิ่งออกอะ ดูทุกคน วันนี้มีแต่รีบๆอะ ใส่เนี่ย เสียมอุตส่าห์แบกมา กินดิบแซ่บๆ เมื่อวาน วันนี้ก็จะกินดิบอีกนะคะ เดี๋ยวมีแค่ดอกเดียวพี่น้อง มันบ่ได้มีจุ่มใหญ่ๆเลย ทุกคนเห็นไหม เขาเจ้าหลบขนาดนี้เรายังเจอเลย <laughs> บอ ไม่อยากจะเจอเลย เจ็ด หวานเอวา จ่อยกระดอยู่ เห็นแต่ตะเปาะตะแปะ เบิ่งทุกคนดอกวันนี้ แต่ว่าตัวนี้ขาอวบเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้อวบสุดของวัน เห็นดอกเดียว <laughs> เมื่อยเด้ แทนคนมาสิหมาน ย่างจนสุดป่า มานี่เลยเด้อโบเอ้ย ฝาแฝด มื้อนี้มันเน้นดอก บ่เน้นขาเนาะโบเนาะ ข้อยเบิ่งแต่ละดอกแล้วเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วก็เป็นเซตที่แบบเหมือนแบบ หุ่นดี สเลนเดอร์หมดเลย อยากเว้าออกไปว่าเผยรักน้อง โอ้ ข่อยหมานเด้อ ข่อยเห็นสี่ดอกพุ้นแกเอ้ย ดอกนี้ก่อน ดอกนี้สวย แต่เบิ่งขาเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ ขาคือเป็นแบบนี้ฮะ
ขายาว หาน้ำ
สงสัยเพิ่นได้น้ำหลาย โอ้ แป๊บเดียวหนึ่ง แป๊บเดียว นี่กลุ่มอื่นเขาก็สิมาเอาตัวนี้อีก เห็นปะ นี่เราแม่ไปก่อนนะ อันนี้งามแฮง มีอันสวยกว่านี้ด้วยนะ พาไปดู ปิดไปก่อนอันนี้นะ นี่ทุกคน นี่คืองามเลยแหละ เราค่อยๆ ประนีประนอมนะคะ นี่เขาเอิ้นดอกกระเจียว เป็นอีกหนึ่งดอก เขาเจ้าลี้อยู่ในตรงนี้ มันเป็นป่าแบบ คนค่ะ มันมีรหัสบ่ โอ้ นี่สวยเลย แบบนี้เขาเอิ้นดอกกระเจียว ที่ผ่านมาดอกกระเจียว เดี๋ยวเราหาตรงนี้อีกนะ เราว่าต้องมีอีกแน่นอนเลย ฮอดแล้ว อันนี้เนี่ยปะ มาเลย อันนี้ยิ่งสวย สวยแบบใหญ่เลยตัวนี้ เขาเจ้าเมือมาแล้ว พอสายแล้ว เหลือแต่เรา มีรถสองคัน น้องโบบอกว่าให้เลือกไปเอา สิไปฝั่งใด ฝั่งพุ้นคันเดียวไปนะโบ จักแห่งหลายไปจักเนาะ วันนี้จักคันสองคัน นี่อะ สิ่งที่ต้องการ แต่ว่าบ่หอม สมกับแม่เพิ่นว่าอีหลีว่าดอกกระเจียวถืกน้ำฝนมันเป็นบ่แซ่บบ่หอม แบบนี้คือดอกกระเจียว แต่มันใหญ่เพราะว่ามันอยู่ในป่าอย่างนี้ มันไม่มีคนเห็น มาอีกหนึ่งดอกตรงนี้ ไว้เราเป็นอื่นซะเนาะ ครอบครัวใหญ่เลย ได้แบบหลายดอกมากทุกคน ตรงนี้ แบบนี้ก็พอซื้อได้10 บาทก็ได้เนาะโบเนาะ มันงามค่ะนะพี่น้อง สองดอกเหรอ ขออนุญาตจัดให้มันสวยๆก่อนนะ ขุดเอาก่อนมันอยู่ต่ำ ดอกนึงแต่ไม่ค่อยใหญ่นะ ยังวนเวียนอยู่ตรงเก่าอยู่ หน่อยขนาดนั้น อันนี้เป็นเตาถ่านเก่าเขาเจ้าด้วยจ้ะ ดอกมันก็จะเละหน่อยแต่ว่าสวยอยู่ มันสิอมน้ำแบบนี้ หลังจากฝนตก มันก็เลยแสบหน่อยลง มันไม่ค่อยหอม ไป ขาดแค่นิดเดียวหนึ่ง
แม่ ประมาณจักบาทวันนี้
ซื้อใส่
งานไหลเรือไฟ
ปีไหนนะ
น้ำเจมินิมอลเลยนี่แหละ
สาว
มินิมอลอยู่
สีพาเทลล่ะ พาเทลเหรอวะ
มินิมอล
ทุกคนงามขนาดตัวนี้ อะไร มินิมอล ยอมรับเราเลยค่อยบ่ได้ดอกกับน้องโบนี่ ไป3 เดือนนี่ค่อยว่าบ่มีเงินเอาเงินหมดพร้อมโบเฮา <laughs> มีเงินในบัญชี10,000แบบนี้ล่ะไปตั้งตู้ไป แม่ ขอเงินแน่ จากได้นี่จากได้ไปหาเงินหรือว่าไปขอเงิน เฮาแบบไปใช้ชีวิตอีดีเลยเนาะโบเนาะ คนเราก็ต้องใช้ชีวิตบ้างไม่ใช่หาแต่เงิน ไป เพราะว่าเราอยากได้หยังเราก็ ซื้อนะเราอยากกินหยัง เราก็ซื้อแบบนี้ อันนี้อวบเลย ว่าได้แบบขึ้นหลายอ่ะ คนเฮาเนาะชีวิตมันสั้นไปสิว่าไป ไป จะมีสักกี่คน ขาดซ้ำไม่เป็นไร ทั้งที่บ่กินขาแต่ก็ขาสำคัญอ๋อนี่อีก บ่เห็นเมื่อกี้ เอา ค่าหยัง
ก็มาต่อมา
สองพอดีโว้ย แต่เรารีบ เราอยู่นำกันเบิ่งคือใหญ่ ไปค่ะ เหงื่อแตกแล้ว ขนาดแค่ป่าเดียวยังพอกินปานนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเช้าพร้อม แนวมันแล่นบ่ได้คือเขาว่าเลยเนาะโบ พูดแล้ว สันคนหมาน
หน่อยก็ได้ อันดี
โอ๊ย โทษ โบเห็นเลยตัวนี้ ออกมาแล้ว แบบนี้แบบหวานจ้อยจ้อยเลยนี่โบเอ้ย บ่มักค่ะโบฮะ กินอยู่บ่ดอกกระเจียว บ่แซ่บแม่นบ่ กลิ่นมันแรงใช่ไหม พอบหลายขนาด โอ้ ได้เยอะแล้ว ขนาดยังบ่ได้สุดป่าเลยจ้ะ แต่ว่าเราบุแบบนี้หลาย มันก็เลยได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ทุกคนจะสวยมากเลยดอกนี้ Amazing แล้วก็แห้งได้แต่งามๆ บัดนี้ บ่ได้จ่อยคือตอนแรกเลย
Amazing Thailand
ไปค่ะ ฝันวันนั้นนะโบ บ่แม่นความฝันว่าจะอยากเป็นหมอเป็นนั่นเป็นนี่ไปโบ สุดท้ายไปเบิ่งลาโบ ไปเบิ่งหมอลำ
เออ
โบมันไปไสไป ถามแม่เพิ่น มันไปเรียนคุณครูอยู่โรงเรียนได้
เออ
ฮะ ไป จะได้พากันไปเบิ่งหมอลำ เอาคิดเลยปิ คืออีโบอีเนาะ ไป นี่อีกดอกหนึ่ง บ่โบ
บ่ทักนะ
เสยเนาะ
จำบ่ได้ก็แล้วแต่
เพราะมันจำบ่ได้อยู่แล้ว เชื่อบ่ ถ้าแต่งหน้ามาน่ะ
ก็สิเหมือนอีกคนหนึ่งเลย
จะได้เป็นหมอลำไป ซานเหล้าไปหาโบ เออ เหล้าเขาเติมแล้วเมื่อคืนเนี่ย เก่งของเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดงานหาเงิน แต่มันบ่แม่นทางข่อยอะ ข่อยบ่มักเฝ้าอหย่างแบบหั้นอะโบ กิน หรือว่าเป็นแบบน้ำอหย่างแบบนี้ก็ได้แบบนี้นะ
น้ำตกคำหอมบ่
บ่ แบบน้ำแบบ คือแบบเป็นแพล่ะ
อ๋อ
แบบนี้ล่ะ ไปนั่งกินแบบแพ แบบนี้เฮาก็ไปเซอร์เวย์ เฮาไปจัก 10 โมงไปดิ ฮอดพุ้นเที่ยง เฮากิน เฮ็ดคลิป แล้วเฮาก็กลับมาแบบนี้อะนะ เฮาแบบเอาทริปแบบใกล้ๆ ก่อนหั่นล่ะโบ เพิ่นว่าแนวใด
ก็ได้
เพิ่นเบิ่งให้แหน่เด้อ
โอเค เดี๋ยวเฮา
ที่
เครดิตให้เด้อ
ที่แบบว่ากำลังแบบฮิตๆ ณ ตอนนี้อะ นี่ อันนี้เราก็จะมาถึงไฮ่นาแล้วนะ ได้หลายกว่ามื้อหั้นอยู่บ่จัก
แม่น
แม่นบ่ แถมยังงาม มื้อนั้นมันเหี่ยว มันบ่ได้น้ำ <coughs> ไม่ดอกมันฟู คุณแม่เพิ่นสิ เรามัก โอ้ พี่น้องเห็นบ่นี่ อีหยังนี่ พี่น้องว่าต่อหรือแตนเอา อยากเห็นมิ่มจ้ะ อยากเห็นมิ่ม มิ่มกับผึ้ง แซ่บ เดือนนี้ เดือน 5
เอกนกพงศกร
ให้คือนางเอกแล้วฮะ ฮะ ไผนางเอกแล้วฮะ
แพรวธิดากับ ก็บ่มี แต่ฮู้จักแต่น้องอาย
เอาอยู่บ่เนี่ย เอาแล้วเนาะ ยอมใจเรา เราเก่งอะ นี่ โอ้ย เสียเลย เอาขึ้นก่อนเลย ซื้อมาตั้งนาน ไป นี่ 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 เขาจะบ่พากันหาตามแบบนี้เลย ไป
มีเลย
มีอยู่บ่ ติดตั้งอยู่บ่
ติดตั้งกล้องวงจรปิดแค่ตัว
สวยมากเลยดอกนี้
แต่ถ้าสมมุติไปเฮ็ด บ่ ในตาเฮาก็คือเฮาเห็นอยู่ว่าสิแบบ เฮาอยู่แถวบ้านเนาะ พอคนอื่นชวนไปเลยหั้นนะ เฮาฮู้อยู่แล้วว่าต้องได้ไป เหมือนสมมุติเจ้าอยากไปนั่นไปนี่
นอนบ่หลับเด้ซั่น แล้วก็เล่นโทรศัพท์ฮอดตี 3 แม่นบ่ ที่เพิ่นเฮ็ดว่า 3 ชั่วโมงน่ะย้อนหยังฮู้บ่ ก็ถือว่าแบบยังปรับอะนะ ข้อยก็ปรับ เดี๋ยวได้ประมาณ 3-4 ดอกก็สิวนเมือแล้ว ใกล้สิฮอดรถแล้ว เพราะว่าก็คิดว่าข้อยต้องเจออีกประมาณ 3-4 ดอกอยู่ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้เยอะพอสมควร ได้เยอะกว่าวันนั้น ใช่ นี่เป็นดอกก้านแดง กระเจียวที่มีก้านแดงกับก้านขาวแบบนี้นะคะ นี่ ไป เอาใส่ เขาจะเอาแล้วล่ะ จะเอาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเจ้าสีแดงของเราแล้วนะ มีคนถามว่าซื้อรถทำไม เพิ่นว่า ไอซื้อเพราะว่าไอเอาไว้ เอาไปโคก ถ้าไอเอารถสีขาวไป ไอสิไปโคกแบบบ่สบายใจ ก็เลยมาซื้อรถคันนี้จอดไว้เลย มันก็ยังดูใหม่นะ สำหรับการไปโคกอะนะ เนาะ แล้วก็ไม่เป็นไร นี่นะคะ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าแล้วใช่ไหมแก ก็ได้เยอะพอสมควรเนี่ย เบิ่งบรรยากาศ ค่อยว่าฝนตกมาเนี่ย ไม่ได้ล้างดอกรถ โซนนี้ก็ยังไม่ล้างรถเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ หรือว่ากินหมูกระทะเฮา เบิ่งก่อนเนาะ จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พูดรถข่อยถ่าแล้ว จอดรถเฮาบ่ได้คิดว่ามีรถทอง